คลิปนี้ผมเชื่อว่าถูกใจคนที่ชอบเล่นไม้ใบแน่นอนครับวันนี้เราจะมาดูต้นโชคเก้าชั้นที่แพงที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยนะครับ ราคาต้นละ 1 ล้านบาท ต้นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ
ค่ะสวัสดี
<laughs> วันนี้นะครับก็ จะพามาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้ที่เรียกว่าผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้นไม้ชนิดนี้ต้นละเป็นล้านเหมือนกันนะครับ วันก่อนเราไปดูที่ประดู่นะครับ ต้นละ2 ล้าน วันนี้ครับย่อขนาดลงมาให้เล็กลงกว่าเดิมนะครับ แต่ราคาต้นเป็นล้านเหมือนกันนะครับ ก็เลยพามาดูครับ ต้นนี้ครับชื่อว่าต้นโชคเก้าชั้นนะครับ ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีสวนแห่งหนึ่งนะครับ ที่ ประกวดต้นโชคเก้าชั้นจนชนะได้รางวัลที่1ต้นละ1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะชื่อธัญพรทินปิ่นค่ะเป็นเจ้าของสวนโชคเก้าชั้นที่สุพรรณค่ะ
<laughs> โอเคก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
<laughs>
วันนี้ที่ให้เกียรตินะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่มาที่ไปเนี่ยของสวนเนี่ยเบื้องต้นพื้นฐานเป็นมายังไงบ้างครับ
ตอนแรกที่สวนจะทำแต่ชวนชมอย่างเดียวอะค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ว่ามีลูกค้าให้หาต้นโชคเก้าชั้นเนี่ยส่งไปทั้งต่างประเทศอะค่ะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจตอนนั้นเห็นสีสันเขาแบบหลากหลายก็เลยคือเป็นแรงบันดาลใจให้
อ๋อ อ๋อ อื ม ให้มาทำ
มาทำตรงนี้ค่ะ
อ๋อแล้วโชคเก้าชั้นเนี่ยเริ่มต้นมากี่ปีแล้วอะครับ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี63ค่ะ
63
63
โอ้2 ปีเอง
ใช่ค่ะ
จะว่าไป
10 ตุลานี้ก็จะครบ2 ปีพอดี
โอ้โหแล้วไปหาพันธุ์จากไหนมายังไงบ้างครับ
หลายหลายที่มากเลยค่ะ
อ๋อเอางี้เดี๋ยวผมถามนิดนึงก่อนผมอะมองตอนแรกผมเข้าใจว่ามันคือบอน
อ๋อค่ะมันคล้ายๆกันแต่ว่าใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม แต่คราวนี้ครับความต่างของบอนแล้วว่าโชคเก้าชั้นเนี่ยความต่างก็คือว่ามันต่างกันยังไงบ้างครับ
คือโชคเก้าชั้นน่ะมันเป็นไม้แบบ มันไม่ทิ้งใบไม่ทิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่บอนอะ
อื ม
ถ้าหน้าหนาวหรือหน้าอะไรมันเขาจะทิ้
ทิ้งใบ
งใบเหลือแต่หัว
แต่ความทนเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันค่ะตัวนี้จะทนกว่า
อืม อันนี้คือทนกว่า
ค่ะ
เอางี้เดี๋ยว
แต่บอนสีเขาก็จะมีวิธีของเขาวิธีของเขาที่ไม่ให้ใบร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็อยู่ในตู้ใช่ค่ะ
เล่นกัน ก็จะมีเทคนิค คราวนี้เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าแล้วโชคเก้าชั้นนะครับ
จ้ะ
ทำไมราคามันถึงได้สูงขนาดนั้นได้
คือ ต้นจากเม็ดอะค่ะเวลาเราผสมพันธุ์อะ
อ่าฮะ
อย่างสมมุติว่าฝักหนึ่ง ได้สักประมาณ1,000
อ๋อ
ต้นที่เด่นอะมันจะมีแค่ต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
1,000 ต้นจะมีเด่น่แค่ต้นถึง2
ใช
ต้น
ใช่เด่นที่แบบสวยงามแปลกไปกว่าเขาอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
อ๋อความสวยงามนี่หมายถึงเราสี
ค่ะ สีค่ะมันเข้าสีแล้วก็เป็นแบบ คล้ายๆว่าเป็นอย่างเงี้ย ให้มันเท่ากันทุกใบอะค่ะสีของเขาใช่
ใบต้องเท่ากัน สีต้องได้
สีต้องได้คือตั้งแต่ใบเลี้ยงยันยอดเนี่ย
อื
จ้ะมันจะหายากอย่างนั้นอะ
ม แล้วส่วนใหญ่ใช้ชอบสีอะไรกันนะครับที่แพงๆอ๋อสีชมพู
ตอนเนี้ยจะเป็นสีชมพูค่ะชมพูสีชมพูค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่า
แต่ของเขาก็จะมีหลากหลายทั้งชมพูทั้งแดงทั้งส้มทั้ง ขาวด่างขาวด่างเหลืองจ้ะมันมีหลายหลากมากค่ะ
อืมอืม เห็นบอกว่า
แล้วก็ใบส้ม
เห็นบอกว่าเป็นไม้มงคลด้วย
ใช่ค่ะโชคเก้าชั้นเป็นไม้มงคล
อืม คนส่วนใหญ่นี่คือซื้อไปนี่คือซื้อไปประดับบ้านหรือว่า
ไปประดับบ้านด้วยไปเสริม
ประดับบ้าน บารมีให้เขาด้วยอ๋อคนไทยไหมครับที่ซื้อส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ที่สวนน่ะจะเป็นคนต่างประเทศและคนไทยก็มีบางส่วนค่ะ
นั่นไงล่ะ อื
จ้ะ
มคือนิยมนี่คือนิยมในต่างประเทศ
ใช่นิยมทั้งคนไทยคนต่างประเทศตอนเนี้ยคนไทยก็นิยมเยอะขึ้นนะคะ
ส่วน อ๋อ เอางี้ดีกว่าตอนนี้ทำทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหมดกี่ต้นครับในสวน
จ้ะ นะไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อ๋อเยอะมากเยอะมากโอ้โหชวนชมก็เยอะนะครับให้ทุกคนดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่เป็นชวนชมเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ จ้ะ ชวนชมเยอะค่ะชวนชมจ้ะ
แล้วก็เป็นโชคเก้าชั้นนอกจากโชคเก้าชั้นกับชวนชมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีไม้ใบนิดหน่อยค่ะจ้ะพวกฟิโลพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อื ม อ๋อโอเคคือตอนแรกอ่ะอยากจะมาดูต้นที่ได้ต้นละ1,000,000
จ้ะ
บาทแต่คราวเนี้ย จะบอกว่าน่าเสียดายมากครับโดน <laughs> โดนขโมย แล้วขโมยไม่สำเร็จก็เลยตัดใบไปซะเลยเราก็เลยแบบว่า
หักใบหักใบนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง ใบก็เลยกลายเป็นว่าใบไม่ค่อยสวยไป
ไม่ค่อยสวย
แต่คราวเนี้ย นอกจากต้นรางวัลที่หนึ่งแล้วเรายังมีต้นรางวัลที่สองและที่สามด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นรางวัลที่สองกันดีกว่าเนาะแต่ถ้ายังไงเชิญพาดูนิดหนึ่งนะครับ
จ้ะ อ่าได้ค่ะ
ต้นที่ได้รางวัลที่สองเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ชนะประกวด ยังไงมีเกณฑ์ยังไงนะครับว่าถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ต้นนี้นะครับได้รางวัลที่2จากการประกวดที่งานไหนยังไงครับ
ค่ะ งานวันแม่ที่สวนสิริกิติ์ค่ะ
ตั้งเมื่อไหร่นะครับที่ประกวด
เมื่อวันที่12 สิงหาใช่ค่ะ
ที่ผ่านมานี่เองโอ้เอาละนี่ครับนี่คือรางวัลที่
จ้ะ ที่สองค่ะ
สอง ตอนนั้นเงินรางวัลเท่าไหร่ยังไงนะครับ
ตอนนั้นเงินรางวัลไม่ได้เยอะอะค่ะแต่ว่าคือเราไปร่วมประกวดเพื่อเพิ่มแบบ
ไม่ได้เยอะ อืม
ให้คนสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
นะครับมีคนขอ
เขาก็มีคนมาขอซื้อต้นเนี้ยอยู่ที่200,000
200,000 บาทนะครับ
แต่ว่า ก็ไม่ได้ให้แต่ ไม่ได้ให้เพราะว่าเขามีฝาก
<laughs> อ่า
ซึ่งทางสวนผสมพันธุ์เอาไว้ จ้ะ
อืมครับก็ลักษณะของต้นที่ว่าสายพันธุ์ดีเนี่ยครับมียังไงบ้างครับอยากให้คุณ
ถ้าสายพันธุ์ดีสายพันธุ์ดีก็จะเป็นสีของเขาอะจะตั้งแต่ใบเลี้ยงอะค่ะ
อธิบายนิดนึง ครับ อืม
ใบเลี้ยง จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นตั้งแต่ใบเลี้ยงขึ้นมามันจะถือว่าเป็นแม่พันธุ์ได้
อื
จ้ะ
ม
ตัวนี้เขาก็จะขึ้นสีส้มอมส้มอมแดงแล้วสีเขาเสมอเนี่ยค่ะตั้งแต่ใบเลี้ยง
อ๋อ โอเค
เนี่ยค่ะ เนี่ย
อันนี้คือที่ว่าใบเสมอกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่โคนจนถึงข้างบนอ๋อ
ใช่ค่ะสีเสมอค่ะสีของเขา
เย ยากไหมครับที่จะแบบได้ต้นแบบนี้มา
ยากค่ะ
ที่ว่าพัน
จ้ะ
หนึ่งในพันถึงจะได้มา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเราได้หนึ่งในพันมาแล้วดันมีฝักด้วย
ใช่เรา
ถือว่าโอ้โห
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องหาตัวแม่ที่ตัวอื่นที่ว่ามันจะเข้าแล้วมันได้เป็นสีอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อื
จ้ะ
มอันนี้คือถือว่าสวยเลยนะครับ ยังกับแบบว่าใครมาระบายสีใบมันเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหถ้ามันเป็น monster ใช่ไหมครับเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> มอนเตล่านะคะ
เออมอนเตล่าไม่ monster <laughs> ไอ้อย่างนั้นเขาขายกันเป็นใบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราขายนับใบด้วยเหมือนกันไหมครับ
ไม่ค่ะขายดูรูปทรงรูปอะไรพวกนี้ค่ะ
เป็นต้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ
ถ้าคอมืแพคมันก็จะแพงขึ้นไปอีก
ม
จ้ะ
อืมโอเคนี่คือรางวัลที่สองของงานวันแม่อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ ใช่
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งแต่อย่างที่บอกครับน่าเสียดายครับว่าโอ้โหเราไม่ควรเลยจริงๆเนาะ
ใช่
คือต้นไม้ระดับขนาดนี้ครับเราแบบอย่างว่าแหละครับคนที่เขาแบบ อยากขโมยมันก็ดึงดูดเหมือนกันแต่น่าเสียดายตรงที่ว่า ตัดไปขาดไปหมดเลยเนี่ย
ใช่
ไม่น่าเลยเสียดายแต่ต้นที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยครับที่ว่าต้นราคา1 ล้านเนี่ยคือลักษณะกับที่สองครับแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
คือต้นรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ก่อนหน้านี้
ใช่ก่อนหน้านี้มันจะสีสดกว่านี้อีกค่ะมันจะเป็นสีออกบานเย็นอมดำๆ
<laughs> เป็นไง อื
แต่ตอนนี้เหมือนเขาเพิ่งฟื้นตัว
ม
จ้ะ
อ๋อแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
มีค่ะมีโอกาสจ้ะ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าเราต้องพักฟื้นให้เขาโตของเขาไปเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แล้วนานไหมครับกว่าจะแบบกลับมาได้
ประมาณเกือบปีอะค่ะกว่าจะกลับเหมือนเดิม
เป็นปีเลยทีเดียวโอ้เสียดายมากเลยอยากให้ดูใกล้
ค่ะ แต่ว่าทางสวนว่าจะยกยอดแล้วค่ะตอนเนี้ย
ๆหมายความว่าไงครับยกยอดคือ
คือยกยอดคือจะตัดโคนยกไปเอายอดไปทับที่อื่น
อ๋อ
จ้ะเพราะการยกยอดก็คือการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งของโชคเก้าชั้นค่ะ
อื ม การยกยอดคือการขยายพันธุ์แต่ก็ถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น
ตัวที่ตัดยอดตัวยอดอ่ะก็จะเหมือนต้นเดิมแต่ว่าตัวตออะอาจจะเปลี่ยนสีได้
ต้นเดิม อืม อืม อ๋อ
จ้ะอาจจะเข้ม กว่าต้นเดิมอีกจ้ะ
เดิมได้ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ตายเขา
ใช่ค่ะ
เอาไปต่อได้เพาะพันธุ์ดี
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
และนี่ครับเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ได้รางวัลที่3นะครับนี่อยู่ด้านหน้านี่ผมเอง
มีป้ายไหมเอ่ย
เดี๋ยวดูป้ายก่อน
อ่า
<laughs> โอเคครับ
ค่ะ
ต้นนี้ครับอยากให้คุณอุ้ยนะครับได้บอกมีคนมาขอซื้อเท่าไหร่นะครับ
ต้นนี้มีคนมาขอซื้อต้นละแสนค่ะ
ต้นละ100,000 บาทนะครับโอ้ดูสีเขาซะก่อนนะครับ
สีแปลก
อยากให้อธิบายก่อนว่าต้นละแสนมัน มีลักษณะยังไงบ้างครับ
ต้นนี้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มเข้มมากอะค่ะ
อือฮึ
ซึ่งทางสวนก็ไปดูแล้วก็ไม่ค่อยมีไม่มีเหมือนต้นนี้เหมือนกันจ้ะ
หมายถึงที่อื่นก็ไม่มี
ใช่เพราะมันเป็นเมล็ดจากการเพาะเมล็ดคือลูกไม้ของที่สวนเองเลยค่ะ ค่ะ
ต้นนี้ก็ได้นะครับ
ต้นนี้ก็ได้ค่ะต้นนี้ก็สวย
ต้นนี้ก็ได้โอ้โหสีแบบ เฮ้ยเหมือนสีผสมเลยจริงๆอ่ะ
<chuckles> เน้นๆนะ ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยสีแต่บอกว่าอะไรนะครับมีคนมาขอซื้อ100,000แล้วก็รอจ่ายตังค์แล้วนะ
ใช่รอจ่ายตังค์แล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> รอจ่ายตังค์แล้วเป็นคนที่ชอบเป็นคนไทยหรือเปล่าครับหรือ
เป็นคนไทยค่ะเป็นคนไทย
เหมือนกันชอบโชคเก้าชั้นเหมือนกัน โอ้โหด้านหลังนะครับมีเยอะเลยเห็นไหมเห็นไหมครับเยอะมากเลย
ลูก
แต่ละสีแต่ละสีนะครับคราวนี้
สีหลายสีมาก <chuckles>
สีแปลกนี่คือสีแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะบางคนเขาก็ชอบขาวแต่ตอนนี้ไม้ขาวก็หายากเหมือนกันนะที่มันสวยๆเลยนะ
หายากอีกเหมือนกัน ไม่ด่างอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะด่างขาวอะค่ะ
อ๋อด่างขาว
จ้ะ
ด่างขาวถ้าสมมุตินะครับขายนะครับสมมุติว่าต้นแถวๆเนี้ยครับเราตีประเมินราคาประมาณเท่าไหร่ครับถ้าสมมุติว่าเราขาย
ตรงนี้ก็ตีอยู่ที่ต้นละ8,000ค่ะ
ต้นละ 8,000 เหมือนกัน
จ้ะ
ไม่ใช่เท่าถูกนะครับโอ้โหไม่ได้เกี่ยวกับขนาด
ไม่เกี่ยวกับขนาดเกี่ยวกับสีค่ะ
เกี่ยวกับสีอย่างเดียวล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วที่ว่าจะส่งไปฟิลิปปินส์นี่คือทางสุดแปลงไหนครับ
นู่นนะคะลองดูในนู้นนะคะ
โทษนะครับโทษนะครับ
ลองดูบนรถอะค่ะเพอเมื่อวานนี้เขาเพิ่งเข้ามาเลือกไป
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ส่งฟิลิปปินส์เตรียมส่งกันเนาะ
จ้ะ
และนี่นะครับบนรถนี้นะครับก็คือกำลังจะรอส่งไปประเทศฟิลิปปินส์นะครับบนรถเนี่ยเราส่งต้นเท่าไหร่นะครับ
มีต้นละหมื่นมีค่ะต้นละ 8,000ก็มีค่ะมันรวมๆกันอยู่จ้ะ
ต้นละหมื่น 10,000 รวมกันอยู่
ค่ะ
แล้วส่งไปขนส่งยังไงอะครับ
คือเดี๋ยวเรา packing แล้วไปส่งให้เอเย่นในประเทศไทยส่งอีกทีค่ะ
เรียกว่าการขนส่งนี้ต้องทะนุถนอมอย่างมากเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้อง
โอ้โห
packing ให้เขาคือต้องล้างจ้ะ
ต้องแบบรัดกุม และด้านหลังอีกหนึ่งต้นครับพี่น้องดูอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้นะครับลายสวยลายแปลกเหมือนหินอ่อนตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
100,000จ้ะ
100,000 บาทครับพี่น้อง
ค่ะ
ขายไปแล้ว 100,000 บาทมาเอาเมื่อไหร่ครับเนี่ยต้นนี้
ส่งนัดส่งกันวันที่9นี้ค่ะ 9 กันยา
วันที่ 9 เดือน 9วันดีเลย
จ้ะ ค่ะ
อันนี้คนไทยหรือว่าคนที่อื่นครับ
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เหมือนกัน
ฟิลิปปินส์เหมือนกันไปด้วยกัน
ใช่ค่ะตอนนี้ไปด้วยกันหมด
อ๋อเจ้าเดียวกันอันนี้คือต้นละ 100,000 เหมือนกัน โอ้โห ปลูกต้นไม้ อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับถึงโตขนาดนี้ได้
ต้นเนี้ย5 ปีค่ะ
5 ปี
จ้ะ
จะบอกว่าวันก่อนไปประดู่ต้นนั้นประมาณ100 กว่าปีถึงจะได้2 ล้านอันนี้5 ปีได้ต้นละ 100,000 บาทโอ้ไม่ธรรมดาส่วนรถทางนู้นโอ้ยโดนใบเขา
ค่ะ เลยแค่นั้นก็
ทางต้นทางนู้นอีกต้นละ 8,000 11,000ด้วยโอ้โห
เกือบจะ50,000แล้ว
เกือบ 50,000 แล้วพี่น้องครับแล้วลองมาดูทั้งสวนครับ <laughs> เท่าไหร่เนี่ยทั้งสวน มองไปแล้วนะครับคือจะบอกว่าผมอยากจะ ให้เห็นเลยจริงๆว่าต้นไม้เนี่ยมันมีมูลค่าจริงๆนะครับเราสร้างมูลค่าจากต้นไม้ได้จริงๆขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนยังไงบ้างเรามีแรงบันดาลใจไงถึงแบบมันต้องเจออุปสรรคมันต้องเจอปัญหา
ใช่มันต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาแต่ว่าถ้าใจเรารักอะอุปสรรคกับปัญหามันไม่
มันก็โตเอานี้เดี๋ยวผมถามก่อนแล้วอุปสรรคที่เจอเยอะที่สุดจนเคยท้อไหมครับ
น่ะใช่ค่ะ เคยค่ะ
อยากแล้วเราข้ามมันไปได้ยังไงครับอุปสรรค
ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือทำใจรักเราก็ทำของเราไปอย่างเงี้ยการโจมตีก็มีอะไรก็มีเยอะแยะค่ะ
โจมตีมีแน่นอนอยู่แล้วแต่เราใจรัก
ใช่ค่ะ ใช่
กัดฟันมุ่งมั่น
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาจริงๆหลักๆเลยก็คือถ้าทำในสิ่งที่รักเนาะ
จ้ะ
ยังไงมันออกมาดีแน่นอน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่
โอ้โหแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะ
จ้ะ
โอ้นี่ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากอ๋อนี่คือแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย ว้าว
อันนี้คือฝัก
แม่พันธุ์ที่นี่ก็คือต้องใช้ฝักในการขยาย นี่คือฝัก เหมือนเม็ดกระหล่ำเลย
ตอนนี้สวย
ว้าว
ใหญ่มาก
แต่ละต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยนี่คือเม็ดที่นี่ก็คือพร้อมไปเพาะได้เลย
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆก็คือเอามาผสมแล้ว1,000 เม็ดถึงจะได้ 1-2 เม็ดที่จะได้สีแปลกๆไอ้ต้นละล้านที่เราเห็นคือเกิดมาจาก
ประมาณ
อุปสรรคที่เจอเยอะที่สุดจนเคยท้อไหมครับ
เคยค่ะหลายอย่าง
แล้วตอนนั้น นะครับอยากจะฝากคติไว้ตอนที่เราท้อสุดๆแหละมีไหมครับว่าเราท้อสุดๆแล้วเราใช้คติอะไรเราถึงได้แบบก้าวข้ามมันไปได้
อดทนสู้อย่างเดียวค่ะ
อดทนแล้วก็สู้อย่างเดียว
คือ คือยากก็จะบอกว่าถ้าเกิดนะอะไรก็อดทน
โอ้
ให้อดทน
เป็นคำ
อดทนคือคำที่ดีที่สุดแหละอดทน
ทรงพลังที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
พื้นฐานเบสิกง่ายๆเรียบ่ง่ายแต่ทรงพลังที่สุดแล้ว
ใช ค่ะใช่ ใช่